ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge สถานที่ที่พลังมาพบกับความแม่นยำ และทุกการขับขี่ล้วนมีเรื่องราวให้เล่า หากคุณคือคนที่คลั่งไคล้รถกระบะ รถ เอส ยู วี และทุกสิ่งที่คำรามบนสี่ล้อที่นี่คือที่ที่เหมาะกับคุณที่สุด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเชิงลึกเกี่ยวกับรถใหม่ๆที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตของวงการขับขี่ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max รถกระบะที่ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ของวงการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัย D-Max เป็นชื่อที่ได้รับการยอมรับเสมาอามาในโลกของรถกระบะ ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือและดีไซน์ที่บึกบึนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้สืบทอดคุณสมบัติทั้งหมดเหล่านี้ พร้อมอัดแน่นด้วยดีไซน์ใหม่ฟีเจอร์ล้ำยุคและนวัตกรรมด้านเครื่องยนต์ทำให้มันเป็นหนึ่งในกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับใหม่ ห้องโดยสารที่ล้ำสมัยไปจนถึงสมรรถนะที่พัฒนาให้เหนือชั้น นี่คือรถที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับที่ต้องการมากกว่าการเดินทางธรรมดา สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกใหม่ล่าสุด Isuzu ปรับโฉม D-Max ให้ดูดุดันมากขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นกระบะที่พร้อมลุย กระจังหน้ามาพร้อมเส้นแนวนอนที่หนาและโดดเด่น ประกบด้วยไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่มาพร้อมลายไฟ signature แบบใหม่ กันชนหน้ามีมิติที่แข็งแรงพร้อมช่องดักลมที่ใช้งานได้จริง ทำให้ D-Max ดูทรงพลังยิ่งขึ้นซุ้มล้อขยายใหญ่รับกับล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่ทั้งสวยงามและพร้อมลุย ท้ายรถเองก็ปรับให้ทันสมัยขึ้นด้วยไฟท้ายเลดทรงบางและฝากระบะดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความพรีเมียม เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับประสบการณ์ที่แตกต่างจาก D-Max รุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิงภายในออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม ใช้วัสดุ soft touch ที่ให้สัมผัสนุ่มนวลทั่วคอนโซลและแผงประตู หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้านหน้าคนขับมีจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้ ทั้งข้อมูลการขับขี่การประหยัดน้ำมัน หรือแม้แต่ข้อมูลการลุยออฟโรด เรื่องความสบายก็ถูกยกระดับเต็มที่ เบาะนั่งออกแบบให้โอบรับร่างกายมากขึ้น พร้อมออปชั่นเบาะหนังและระบบระบายอากาศ เหมาะกับการใช้งานในสภาพอากาศร้อน ผู้โดยสารด้านหลังได้พื้นที่วางขามากขึ้น ทำให้ D-Max รุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและงานหนัก นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของและช่องชาร์จไฟหอลายจุดทั่วห้องโดยสาร สะดวกต่อทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะใช้เดินทางไกล ทำงานหรือขับขี่ในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะคือจุดที่ D-Max โดดเด่นมาตลอดรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้ขุมพลังดีเซลที่เชื่อถือได้ แต่ปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นและประหยัดยิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์ไฮไลท์คือดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้ลากจูงหรือลุยงานหนักได้สบาย อีกทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังราว หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัด ทั้งสองเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างและโครงสร้างก็ถูกปรับใหม่เพื่อให้การขับขี่มั่นคงขึ้นทั้งบนถนนหลวงและเส้นทางออฟโรด พวงมาลัยแม่นยำและเบาขึ้นสำหรับการใช้งานในเมือง รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมาพร้อมระบบจัดการเส้นทางขั้นสูง เช่นควบคุมความเร็วลงทางลาดชันระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับที่เลือกได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหิมะหรือหิน ด้านความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มฟีเจอร์ใหม่ๆที่เคยมีแต่ใน เอส ยู วี หรือคุณจะได้ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อการจอดที่ง่ายขึ้นฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ปกป้องคุณ แต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะและการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สาย เจ้าของ D-Max รุ่นนี้สามารถรับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่และการปรับปรุงระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการนี่เป็นก้าวสำคัญที่พา D-Max ก้าวเข้าสู่ยุคของรถที่เชื่อมต่อกับอนาคต ด้านการใช้งานจริง Isuzu ไม่ลืมความเป็นกระบะตัวกระบะท้ายถูกเสริมความแข็งแรง รองรับ